Awakening.
สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Do You Remember Who You Are กับ Cherlin ที่นี่เราจะพาทุกท่านผ่านทริป และการผจญภัยในโลกของจิตวิญญาณ ทุกตอนจะเติมเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ความรู้ที่จะทำให้จิตวิญญาณของทุกท่านเติบโตไปด้วยกัน และนี่คือ Cherlin กำลังจะสร้างเนื้อหาที่ชื่นชอบ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นผ่านช่องทางนี้ แต่ละสัปดาห์เราจะมอบ Weekly Wisdom Drops ที่จะเป็นสาระสำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ ไม่เพียงแค่เรื่องของ Cherlin เท่านั้น แต่ยังช่วยเสนอให้ผู้ฟังรู้จักกับการใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณ และการพัฒนาตนเอง ผ่านประสบการณ์ส่วนตัว อาจจะมีเรื่องราวสุดแปลกด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพื่อสนับสนุนให้ทุกท่านร่วมกันสำรวจมิติของตัวเอง ผ่านการสนทนา แลกเปลี่ยน และแชร์สาระที่จะสามารถพาทุกท่านกลับเข้าหาตัวตนของท่านได้ นอกจากนี้เรามี Listener Corner ที่ทุกคนสามารถส่งคำถาม ประสบการณ์ หรือหัวข้อที่ต้องการให้เราพูดในตอนถัดไป ทุกคำถามที่ส่งมาเนี่ยจะถูกหยิบขึ้นมาเป็น topic เพื่อแบ่งปันกับทุกท่าน เราจะมี Soulful Guest Interviews ที่นำเสนอบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญ และบุคคลที่มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับความรู้จากมุมมองต่างๆ และประสบการณ์ที่หลากหลายอีกด้วย อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับรายการอัปเดตล่าสุดจาก Do You Remember Who You Are ทุกสัปดาห์ เพื่อรับทิปที่หลากหลาย และพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณของคุณไปด้วยกันกับ Cherlin พบกับเนื้อหาแรกได้ที่ EP ถัดไป แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ